พี่เล็กบอกว่ากัมพูชาเองก็คงไม่อยากรบ
ไม่
อืม
คือกัมพูชาเนี่ยคือเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าเขาไม่อยากรบนะพี่ว่าคือตอนเนี้ยเขา คือเอาไงดีอะคือกะผลของ อาร์ บี ซี เนี่ยหนึ่งไอ้ข้อแรกเลยคือเรื่องของการถอนอาวุธหนักอะ
อืม
คือฝั่งเราพยายามจะคุยนะว่าถอนอาวุธหนักแหละลดกำลังทหารด้วยไหมแต่ปรากฏว่ากัมพูชาเนี่ยบอกว่าอ่ะยอมในเชิงหลักการคือจะถอนอาวุธหนักอย่างเดียวแต่เขาไม่ถอนกำลังทหารอันเนี้ยฝ่ายเราก็มองแล้วว่าอ่ะคุณไม่ถอนกำลังทหารแสดงว่าอ่ะหนึ่งอาจจะถ้ามองในแง่ดีคือเขาอ่ะกลัวว่าเอ๊ะถ้าถอนแล้วเราไม่ถอนคือเราก็ระแวงเขาว่าถ้าเราถอนแล้วเขาไม่ถอนใช่ไหมก็คือไอ้กำลังทหารเนี่ยก็ยังคงจะอยู่อย่างนี้ต่อไปแล้วที่สำคัญคือเราจะเห็นได้ว่าหน่วย
อืม
บี เอช คิว ที่เราพูดถึงบ่อยๆของฮุนเซนเนี่ยก็ยังพลึบอยู่ในพื้นที่เต็มไปหมด
อืมอืม
คือพี่ว่า ห้าพัน คนเนี่ยคือน้อยสุดนะมันอาจจะถึงหมื่นคนตามที่หน่วยทหารในพื้นที่รายงานมาเนี่ยคือมันเป็นในเชิงรุกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไงว่าโอเคถ้าเรามองจากผลของการประชุม อาร์ บี ซี เนี่ยเหมือนเขมรพยายามจะหาทางลงคือคือหาทางลงด้วยการบอกว่าอ่ะเขาคือพี่ว่าเป้าหมายของเขาอะคือการเปิดด่านสำคัญที่สุดซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้ว
อืมเพราะเขากระทบมากกว่า
ใช่แต่เหมือนกับว่าเขาก็ค่อยๆไงเอออ่ะเขาก็เห็นด้วยกับการที่ให้เปิดจุดเฉพาะที่จันทบุรีก่อนแต่ว่าโดยภาพหลักแล้วเนี่ยกองทัพยังประเมินว่าทางฮุนเซนเนี่ยเหมือนจะยังไม่ไม่ได้ต้องการจะสงบศึกจริงคือเหมือนว่าอ่ะเปิดด่านก็เปิดก็เหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือไอ้พวกลบก็ลบไปเปิดด่านก็เปิดไปเพราะว่า
อืม แต่เรื่องดินแดนก็ยังไม่ยอม
ใช่ไม่ยอมแล้วเนี่ยถ้าถ้าเข้าไปดูในเพจของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยยังแชร์มิวสิกวิดีโอแบบเออตาเมือนทมของเรา
อ่าๆยัง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอ๊ย
ยังร่ายมนต์สะกดคนในชาติ
ใช่หรือแม้แต่ภาพไอ้จรวด บี เอ็ม สองหนึ่ง ที่ยิงปุ๊บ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 ใส่ฝั่งเราก็ยังเอามาแชร์อะไรอย่างนี้อยู่เหมือนกับว่าเขาพยายามอ่าเรียกว่าอะไรแยกบทเล่นอะว่าเขาก็รู้ว่าฝั่งเราก็เดือดร้อนจากเรื่องของการปิดด่านเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็หลิ่วตาอ่ะโอเคอยากจะเปิดก็เปิดตรงนั้นแต่เพียงแต่ว่าตรงพื้นที่หลักเนี่ย
อืม อืม อืม
ฮุนเซนก็ยังไม่ยอม
ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็
อืม
มันก็จะต้องถูกตั้งคำถามโดยรัฐบาลชุดต่อไปแน่นอนแล้วโดยการตัดสินใจของบิ๊กเล็กเนี่ยแหละ
อืม ใช่ เออ
คือบิ๊กเล็กจริงๆก็ถูกตั้งคำถามตั้งแต่วันนี้
อืม
ในวันที่รักษาการอยู่ยังไม่รับตำแหน่งแล้วถามว่า
อ่าอ่าอ่า
จะ จะเปิดเหรอ ในเมื่อก็รู้อยู่เนี่ยว่าข้อนี้จริงๆเป็นข้อที่เราได้เปรียบเขา
อ่า อ่า
เราน่าจะเอาข้อนี้ไปต่อรองเขาเรื่องของการผลักดัน
อ่า
ผลักดันที่เขาลุกล้ำเข้ามาโดยเฉพาะที่หนองจานหรือจุดไหนก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ให้ ให้ ให้จัดการออกไปก่อน
อืม
หรือเรื่องของทุ่นระเบิดที่ก็มีข้อตกลงกันแล้วเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยกันในการที่จะนำออกไป เอาตรงนี้ออกก่อนไหม แล้วค่อยเปิด อ่ะมีคำถามแบบนี้มา
ซึ่ง ซึ่งซึ่งอย่างญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยที่เขามากดดันเราเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องว่าย้ายฐานการผลิตการที่สองคือเขาบอกว่าเขาอ่ะจะเจรจากับเขมรในเรื่องของเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้เพิ่งเจรจาเขาเจรจาก่อนหน้านี้แล้วก็เลยกลายเป็นผลผูกพันว่าโอเคเขมรเขาพร้อมที่จะร่วมมือกับเราในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะเขาเจรเพราะเขามีญี่ปุ่นเนี่ยช่วยเจรจาก็เหมือนกับว่าเขมรน่ะเขามีญี่ปุ่นในการช่วยหาทางออกให้ในเรื่องนี้หาทางลงให้แต่ว่าในเรื่องของกำลังและเรื่องดินแดนเนี่ยฮุนเซนยังไม่ยอมเลยยังไม่มีวี่แววของการยินยอมเลยเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่ามันจะกลายเป็นเหมือนกับต้องแยกแยกบทแยกหน้ากันเล่นเพราะว่าฮุนเซนเขาอาจจะมองว่ารัฐบาลอ่ะคุณอนุทินถ้าขึ้นมาเนี่ยคือมันเป็นธรรมชาติของทุกรัฐบาลขึ้นมาไม่มีใครประกาศหรอกลบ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 ไม่มีใครบอกยิงยิงยิงขึ้นมาเขาก็ต้องเจรจาหาทางคุยก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยฮุนเซนเขามองแล้วพอขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมีการเจรจาก็อาจจะมีการเปิดด่านเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือ
ค่ะ อืม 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 คุยก่อน
GBC ก็เริ่มแล้วมีการเปิดด่านในบางช่วงในในบางในบางพื้นที่แต่ไอ้ส่วนกำลังรบก็ยังแน่นกันอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นฮุนเซนเขาก็ชอบนะในลักษณะนี้คือไอ้พื้นที่นี้เขาก็ยังพร้อมสู้อยู่แต่พวกเปิดด่านก็เปิดไปตรงนั้น
อืมอืม แสดงว่าสรุปว่าที่ไปคุย
อ่า
GBC กันแล้วแบบติ๊กถูกทุกข้อเนี่ย ก็คือวันนี้ที่ขยับก็คือการเปิด
อืม
เปิดด่าน
ใช่
แง้มแง้มให้ให้เข้าออกได้ช่วงหนึ่ง
คือ ใช่คืออย่างอย่างอย่างเรื่องข้อแรกอะเรื่องของการถอนอ่าเรียกว่าอาวุธหนักอะก็คืออีกสามสัปดาห์นะคือในห่วงนี้ต้องประสานงานเตรียมจัดทีมอะไรก่อน
อืม ยังไม่ได้ถอยเลย
ยังไม่ได้ถอยเลยแล้วสามสัปดาห์จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ยิงกันก่อนไหม
ใช่แล้วแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอตอนนั้นเนี่ยคือสามสัปดาห์แล้วมานั่งคุยกันเพื่อที่จะวางว่าตรงไหนอะไรยังไงอ่ะซึ่งมันก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนว่าเฮ้ยมันจะนำไปสู่การถอนจริงหรือเปล่าเพราะว่าเขมรเนี่ยก็กลัวว่าเฮ้ยเขาถอนแล้วเราไม่ถอนเราก็ยิ่งกลัวใหญ่เพราะเราเพราะเขมรเขาไม่มีหลักการใดๆทั้งสิ้น
อืม เอาแล้วจริงๆ
อ่า
อันนั้นฝั่งเขมรแล้วฝั่งไทยอะคะ
อืม
ฝั่ง ฝั่งกองทัพของเรา
อืม
มีท่าทียังไง ในความรู้สึกเขาเหมือน ฝั่งกองทัพเรา เราอยากจะเรียกว่าให้มันสะเด็ดน้ำก่อนหรือเปล่า
ใช่คือถ้าเอาความรู้สึก
คือรบก่อนอย่างนั้นเปล่าคะ
ใช่ถ้าเอาความรู้สึกจริงๆของทหารเนี่ยทุกคนอยากเอาให้จบสุดในในครั้งนี้
อืม
คือมันมีกระแสข่าวเลยว่าก่อนที่คุณอนุทินจะขึ้นน่ะก่อนที่คุณอนุทินจะเสร็จขั้นตอนของการเป็นรัฐบาลเนี่ยซึ่งก็คาดว่าเออประมาณหนึ่งหนึ่งถึงสองสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าเนี่ยมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้อันนี้คือเราเราเราดูจากความเคลื่อนไหวของทางฝ่ายทหารเรานะจะเห็นได้ว่ากำลังทหารที่ลงไปอยู่หรือแม้แต่การเคลื่อนกำลังหรือแม้แต่ผู้บังคับบัญชาหรืออะไรที่ลงไปเนี่ยมันก็เหมือนมีสัญญาณว่ามันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เออแล้วก็อาจจะเพื่อความสบายใจว่าเดี๋ยวพอรัฐบาลคุณอนุทินขึ้นมามันจะได้ไม่มีผลกระทบไงถ้าสมมติทำในช่วงของสุญญากาศเนี่ยใช่ไหมเพื่อที่จะทำให้
ระหว่างนี้ สัปดาห์หน้า อืม
เขาเรียกว่าอะไรกำราบกัมพูชา เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็อย่างที่เราได้ยินมาตลอดว่าถ้าเราปล่อยเขมรไปในห้วงเนี้ยคือเขาก็จะเดี๋ยวเขามีปัญหาในอนาคตอีก
อืม ใช่ๆ เพราะงั้นตรงเนี้ยทั้งหมดที่พี่เล็กพูดนี่คือโจทย์ใหญ่เลยนะ
เออ
โจทย์สำคัญที่อยู่บนการตัดสินใจของรัฐบาลต่อไป
ใช่ แล้ว เนี่ย แล้วอันเนี้ย มันสะท้อนถึงด้วยว่าพอเป็นชื่อพลเอกณัฐพลมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
อืม
ฝ่ายทหารก็มองแล้วว่า โอ้โห มัน soft คือพลเอก คือภาพของพลเอกณัฐพลอะ soft ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าดีไหม
ล่าสุดที่พี่เล็กบอกอะ คำพูดที่เขาพูดถึง อ่า นายพลเตียบันน่ะใช้คำว่าอะไรนะ
อะไร เออทำไม อันไหนอะ
ที่บอกว่าใช้คำพูดผมใคร่ขออนุญาต
อ๋อ
อะไรนะ
ไม่ใช่เตียเซยฮาคือ
เตียเซยฮาอ่า
คือพลเอกณัฐพลเนี่ยเขาแถลงเมื่อวานนี้ในข้อสุดท้าย เขาบอกว่าตอนที่เขาคุย โฟร์ไอ กับทาง พลเอกเตียเซยฮาเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องปัญหาเนี่ย ผมขอความกรุณาท่านให้ความร่วมมือหน่อยได้ไหมครับนี่แถลงอย่างนี้เลยนะ
อืม
คนก็ด่าโอ้โหนี่ต้องไปนอบน้อมอะไรเขาขนาดนั้น แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับบิ๊กเล็กว่าบิ๊กเล็กเขาเป็นคนที่เขาแบบนี้อยู่แล้ว เขาจะสุภาพ เขาจะแบบ
อืม
soft เขาจะแนวแนวแนวบุญน่ะ แนวสายพิราบมากกว่า ซึ่งอันเนี้ยมันถามว่าการที่คุณอนุทินเลือกพลเอกณัฐพลมาด้วยเนี่ย โอเค อาจจะมีหลายเหตุผล แต่อันนึงเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่านโยบายรัฐบาลเนี้ยมันก็ต้องไปในแนว soft ไง ใช่ไหม
อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่มันไม่เป็นผลดีก็คือพอผลการ GBC เนี่ยออกมาแบบห้าข้อเขมรยอมหมดเนี่ย โอ้โห ก็เลยกลายเป็นแบบไอ้พวกที่แบบล่ำลือกันอ่ะ โอ้โห เห็นไหมเนี่ย เขมรยอมแล้ว เห็นไหมทำไมมันยอมง่ายจังอะไรประมาณเนี้ย
อืม มันคือแค่แค่ แค่การยอมในห้องประชุมนะ
ใช่ โอ้โห
ในใน ในภาคของการปฏิบัติเนี่ย ในแง่ของ
ยังมีขั้นตอนอีกเยอะ
เอ่อคือทฤษฎีอะไปแล้ว แต่ practical ยังไม่เกิด
ใช่
ใช่ไหมคะ
โห แต่ก็แบบโหโดนแล้วเนี่ย โอ้โห ยังไม่ทันไรเลยเนี่ย คือ คือตอนนี้อารมณ์ของประชาชน อารมณ์ของสังคมอ่ะ เหมือนจะยังไม่อยากญาติดีกว่าเขมร
อืม